เฮ้ย เราเจอพ้าเมื่อกี้ มันผู้เล่นเก่าอีกแล้ว นี่ไง เวล สองพันสามร้อยสี่สิบห้า เอาจริงๆหลายคลิปที่ผ่านมานี่ ผมจะหนีผู้เล่นเก่าบ่อยมาก เพราะว่าจริงๆอยากมาคุยกับผู้เล่นใหม่ แต่วันนี้ใครวะน่ะ เฮ้ยใจเย็นนะ เดี๋ยว ตอนแรกเราเล็งไอ้พานั้นอยู่ อุ้ย เฮ้ย <laughs> ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เมื่อกี้ผลได้ใช่ไหม แกน่ะ มา ฮึบ อืม มาแด้ ไอ เอส ไม่โดน เอาแป๊บนึงครับทุกคน รู้สึกไม่ค่อยถนัด เอาโดนได้ไงวะ อือฮือโอ้ มันคนนี้เปล่าวะ เดี๋ยว เจ็ดจุดหก เขา เจ็ดจุดหก เอ็น นี่เองไม่น่าล่ะ ทำไมเล่นแบบเฟี้ยวฟ้าว มา เอาใหม่ดิ เอ๊บ แต่ทำไม skill มันแรงอย่างดูดิ เดี๋ยว เฮ้ย skill เดียวเลยเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้มันครึ่งหลอดปะเนี่ย ลองลองถามมันไหม ทำไม skill นายแรงจัง อ๋อ หรือว่ามันได้ buff เออค่าหัวด้วยใช่ไหม เฮ้ย แต่มันแรงเกินแบบแรงเวอร์เลยอะเขาบอกว่าให้ฉันดู combo ของคุณ ฉันไม่มี combo หรอกนะ อ่ะเขาบอกลูกดูนี่ skill นี้มันแรงจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว That basic one เป็น basic เขากำลังแบบสั่งสอนเราอย่างเงี้ยหรอ <laughs> คุณใช้ human ใช่ แน่นอน พยายามเปลี่ยนไปปลาหรือ sky อ๋อ เพราะว่าปลาเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเขาบอกคือเผ่าเงือกเนี่ยมันก็จะมี skill ป้องกันอะไรนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเท่าไหร่ตอนมันจะแบบขัด combo เขาได้แบบ มันจะไม่ตายอ่ะ ตีฉัน ตีทำไมวะ มากกว่านี้ เขาบอกว่าให้เอาให้ถึงครึ่งเหรอเขาจะโชว์ skill เผ่า sky นะ Yes sky return เอช พี แล้วทำไมนายถึงใช้ human เพราะว่าฉันเป็นมนุษย์ยังไงล่ะ ก็คือที่ผมไม่เอาเผ่าอื่นมามันแบบลกหูลกตานะครับ แบบว่าถ้าเอาเผ่าเงือกมาก็จะมีคีบ เอา sky ก็จะมี <laughs> เขาจุดๆ เอาแบบ sky หรือว่าอะไรนะ ไอเผ่าอื่นอ่ะแบบเผ่ามิงมีหูอย่างเงี้ยโชว์ skill human เป็นหนึ่งดอก That joke moment ไม่โจ๊ก เฮ้ย ไอ้นี่ กูเล่นเก่า แล้วเวลไม่ตันด้วย I S ปุ๊บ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 นี่แหละ combo ของฉันไทยแลนด์
นายไทยเหรอ
เขาพิมพ์ไทยแลนด์นี่ไงมันพิมพ์เอาหลายคนยังวะเอาถามแล้วไม่ตอบเฮ้ยอันนี้ก็คนไทยนี่มันเนี่ยไอโซสิบเอ็ดปีโซสวัสดี
ไงฉันคูซัน
เอาสวัสดีแล้วไปเลย
นายจะไปไหน
ฟาร์มต่อหาเงินสุ่มผล เดี๋ยวมันเวล มันเวลเดี๋ยวนะ มันเวลเท่านี้ ไปเดี๋ยวนั้นผู้เล่นเก่าก็มาทำไม
ไฟกับน้ำแข็งเหรอ มังกรโฟเซน
ฮึบ เฮ้ยนายจะหนีไปได้ยังไง
เอ๊บ
ตีธรรมดาตีธรรมดา
ไอ เอส
เดี๋ยวเราไอ้คนที่มันเป็นผลแมกมาเลยนะจะฟาร์มเงินไปไหนละ
นายไม่ไปฟาร์มเกาะอื่นเหรอ
คือเขาเวลห้าสิบเก้าแต่ว่าเกาะนี้มันถึงเท่าไหร่วะ รู้แต่ว่าเวลห้าสิบเนี่ยมันต้องไปเกาะอื่นแล้ว ก็ไม่รู้สิเพิ่งเล่นน่ะเลเวลห้าสิบแปดเอง เดี๋ยว
ห้าเก้าหรือเปล่า
เออใช่ใช่
เห็นเข็มทิศด้านซ้ายไหม
เห็นไปเกาะบาร์กี้หรือเปล่า
น่าจะใช่นะไปเกาะบาร์กี้กัน
เคยไปแล้วอ้าว
มันได้ตังค์เยอะกว่านะ
ถ้าจะไปก็โอเค
เจอกันที่นั่นนะ
แต่ว่าคนนี้พิมพ์ช้าอยู่นะพิมพ์ช้ามากเลยนะเล่นในมือถือหรือเปล่าก็เลยแบบต้องพิมพ์ช้า คิดว่าเขาจะมาเมื่อไหร่เออเอาเอาเอา warp เอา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 เน็ตใครเอาเอาไปไหนแล้ว <laughs> warp ไปนู่นแล้ว
รีบมาล่ะ
อันนี้คือเรือที่เขาซื้อเดี๋ยวเรือฟรีด้วยไม่ไม่ได้ซื้อใช่ไหม ผมมาอย่างวะน่ะทำไมมันเหมือนเรือมันหยุดนิ่งวะ เอ้ย เอ้าต้องให้เรามาถึงจะไปได้โอ้เราต้องนำหน้า
เร็วๆตรงนี้ตรงนี้ รีบมาสิ
ถ้าหายไปคือแบตหมดนะนั่นไงชัดเลยเล่นในโทรศัพท์เหมือนเราตอนนี้เราเป็นตอนนี้เหมือนเราเป็นผู้ดูแล ผู้ดูแลเด็กใหม่ เด็กใหม่ที่แบตกำลังจะหมด ถ้าแบตหมดให้ไปหาปลั๊กแต่ถ้าหมดรักให้มาหาเรา
โอเคถึงสักทีรับ quest ด้วยจะได้ตังค์เยอะ
ถ้าแบตมาจะ add ไปนะ <laughs> แบตมาเดี๋ยวแบตหมดแล้วแบตมาเอา
ๆโอเค
โอเคไปก่อนไม่รู้งงจำชื่อเราไว้
นายก็จำชื่อเราไว้เราคุซัน
โอเค เราต้องไปแล้วถ้าถึงบ้านจะ add ไปเอา
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ไหน
เอาถ้าถึงบ้านตอนนี้มันค่ำแล้วนะยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอบนรถ
กลับค่ำจังนะ
กำลังกลับกรุงเทพเหรอครับเดี๋ยวใครวะเนี่ยพิมพ์มาสอดแทรกเอาพิมพ์ไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าก็ติดเที่ยวนี่
รีบกลับล่ะพ่อแม่เป็นห่วง
เคต้องไปแล้วบาย
ไว้เจอกันใหม่บายบาย
อีกไม่กี่นาทีเจอกันเรานอนดึกอ่ะเดี๋ยวเรา add เออเดี๋ยวเรา add ไปก็ได้นะฮะ add ไปปุ๊บ
add ไปละ
เอาเขาไปแล้วไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่าปกติผมไม่ค่อยรับแอดใครนะครับเพราะว่ามันจะสามารถเอออะไรนะเข้ามาหาเพื่อนได้แบบมันจะจอยเซิร์ฟไปหาเพื่อนได้อย่างเงี้ยผมกลัวแบบเวลาผมทำคลิปแล้วมันจะมีแบบวุ่นวายมาก แต่เมื่อกี้ก็ เผื่อเขามาเขาบอกว่าไม่กี่นาทีไง เผื่อเขามาทันเราอัดคลิปเรายังอัดคลิปอยู่เอ้ยมีคนบอกว่าแจกค่าหัวฟรีอยู่เกาะแมกมาผมขอใช้ผ้าคลุมคาตาคุริเช็คก่อน ปึ๊บ เฮ้ยอยู่จริงว่ะ โอเคครับตอนนี้เจอแล้วครับเฮ้ยถ้ามันชื่อใหญ่อย่างนี้น่าจะผลพระไง แจกค่าหัวเหรอแต่ผมดูแล้วมันเหลี่ยมแน่เลยมันไม่แจกหรอกเนี่ย
แจกค่าหัวสินะ
ใช่งั้นก็จัดเลยแล้วกันไอเอท เอาเห็นโดนเลย หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกแจก
เห็นไหมสุดท้ายก็เหลี่ยมพวกเนี้ยมันไม่มีใครมาใจดีแจกค่าหัวหรอกเว้ยไม่เปลี่ยนใจอืมนายโกหกเหรอ
โอเคได้
ขอหนึ่งหนึ่ง ฮึบ เปิด พี พี ยังวะน่ะ เฮ้ยใจเย็น มังกรน้ำแข็ง ฮึบปุ๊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 บตามด้วยนี่ พิวไปไหน เคาะไปหนึ่งที อุ๊ยอุ๊ย จุ๊บล็อกจับ ตบไป ปุ๊บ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 
ไอ เอส บรุม มังกรน้ำแข็ง
ปุ๊บบึ้มเรียบร้อยแล้วใครมาอีกวะน่ะ
ไอ เอส
กะบาบาบาปาม
แกมือไหมพ่อหนุ่ม
บ้า
<laughs> บ้าว่าแต่นายมาทำอะไรที่โลกหนึ่งงั้นเหรอ
ฟาร์มแมกมา
โลกสองน่าจะง่ายกว่านะ
ไอ้มอนที่เป็นเกาะร้อนหนาวอ่ะโอเคครับตอนนี้คนที่อะไรนะโซโซสิบเอ็ดปีก็เขาบอกว่าไม่อีกไม่กี่นาทีแต่ว่าตอนนี้มันนานแล้วนะ เออจนเราสู้กับเออพระคนนี้ไปแล้วเขาก็เขาน่าจะไม่ได้รับแอดผมแหละ น่าเสียดายนะฮะโอ้โห เรากำลังแบบว่ากำลังจะสั่งสอนผู้เล่นใหม่ ไม่แบบสอนเล่นไม่ได้แบบสั่งสอนอย่างนั้นแบบสอนผู้เล่นใหม่เล่นดูเขาแบบเล่นช้าๆเอื่อยๆแล้วนี่อะไรนะ
คุณทหารเรือมาอีกแล้วผลแมกมาอีกแล้วฉันไม่ค่อยชอบผลนี้เท่าไหร่เลยนะเห็นแล้วมันลกหูลกตาจริงเลยนะ ไอ เอส ไงฉันคูซัน
เดี๋ยวใจเย็นผลแมกมาอีกแล้วเหรอ
ฉันก็ไม่อยากทำอะไรผู้เล่นใหม่หรอกนะแต่ถ้าแกใช้ผลแมกมา ฉันเคยมีอดีตไม่ดีกับคนที่ใช้ผลแมกมานะ มังกรน้ำแข็ง มังกรโฟเซน
เฮ้ยผลดอ เอาให้เราเฉยแต่เรามีแล้ว เอาไปไหนเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้คนนั้น
อย่าตีฉัน
ทำไมผู้เล่นใหม่นี่แบบ
นายต้องการสู้กับฉันงั้นเหรอ
เค โอ เดี๋ยวเดี๋ยว เค โอ หรือ โอ เค เฮ้ยแต่เขาให้ผลดอมะ อ๋อให้ผลดอไม่ดิคนถึงนายจะให้ผลดอเราแต่นายก็ทำไม่สมควรทำร้ายเรา
ไอ เอส
เขาถามว่า your level
แม็กดีครับทำไมนายต้องตีฉันด้วยล่ะ
อ้าวนิ่งเลย โอเคมีเลเวล สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองพันสิบสี่ no สองร้อยสิบสี่
ไม่นายสองร้อยสิบสี่
เราเลเวลสองร้อยสิบสี่
ฉันรู้เพื่อนนายไม่ควรไปตีใครมั่วซั่วนะ
เอาไม่ฟังด้วยเปิด พี วี พี เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบอกว่าอย่าไปตีใครมั่วซั่วเอา เฮ้ย
ฉันเพิ่งบอกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเพิ่งบอกนายไปเองงั้นก็เจอภูเขาน้ำแข็ง นายไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอ
ดูมันพิมพ์ F F แล้วติด C รู้รู้เลยมันจะพิมพ์คำว่าอะไร เฮ้ยก่อนไปเราก่อนไปเราคืนผลดอมันไหม เอาไป เออก็แค่นี้ไม่ <laughs> ปฏิเสธเฉย
ทำไมล่ะ
ไม่ God พีทโนไม่พระเจ้าพีทพระเจ้าอะไรของมัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอเคไปไม่ เอา งั้นก็ทิ้งลงน้ำให้เหลือไปให้คนอื่นดีวะ แต่ว่าถ้าผลนี้ถ้าเอาไปให้ผู้เล่นใหม่เริ่มต้นมันก็ยังแบบฟาร์มไม่ค่อยดีนะ อ๋อหรือว่าให้เขาเก็บไว้เหรอ
ไงฉันคูซัน
ฉัน โอ จี เจน อ่านว่าอะไร โอ จี เอ็น เจน
นายต้องการผลดอไหม
ใช่
ทำไมนายต้องการล่ะ
ฉันไม่มีผลดี
แต่นี่ก็ไม่ใช่ผลดีเหมือนกัน
ลีลาและเกินเราเนี่ย Please give me เอาแล้วใครมาอีกวะน่ะ โอเคเราจะทิ้งไว้ไกลๆนะครับ เว้ยแต่นายคนนี้ก็รู้ก่อนดิ เอาตีกันเฉย เฮ้ยทิ้งไว้ข้างบนทิ้งไว้ข้างบน มีที่รับไหม เอ๊บนี่ตรงนี้ บึ๊บเอากิ้งกิ้งลงไปแล้ว กิ้งลงไปแล้วเอาเห็นไหมน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายคนนี้อย่าตี ฟูดฟูดอ่าคนนี้เก็บคนนี้เขารู้อยู่แล้วอ่ะ นี่เขาใช้ผลบาเลียซึ่งอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคนใช้ผลบาเลีย คือตั้งแต่เล่น Blox Fruits มานี่ไม่เคยเห็นใครใช้เลย
บาย
บาย
ไว้เจอกันนะ เอาล่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คู่ซันด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย